พรรคเพื่อไทยและทุกพรรคการเมืองคาดหวังอย่างยิ่งว่าจะสามารถคลี่คลายสถานการณ์สลายขั้วการเมืองทุกฝ่ายเดินหน้าขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายทั้งจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากทุกพรรคการเมืองและเสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ
นับถอยหลังการสิ้นสุดยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาภายหลังพรรครวมไทยสร้างชาติพ่ายแพ้ในสนามเลือกตั้ง 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาหากการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยสามารถผลักดันชื่อเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีได้สำเร็จถึงแม้พลเอกประยุทธ์จะประกาศวางมือทางการเมืองโดยการลาออกจากสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติไปแล้วแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าหลายฝ่ายกำลังจับตาว่าจะมีส่วนช่วยผลักดันให้พรรครวมไทยสร้างชาติได้เป็นรัฐบาลหรือไม่ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยังมีความหวังในการสานฝันของตัวเองให้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแต่สถานการณ์จับขั้วการเมืองของพรรคเพื่อไทยที่กำลังเร่งเดินหน้าตั้งรัฐบาลขณะนี้โดยเฉพาะการดึง 71 เสียงจากพรรคภูมิใจไทยมาร่วมรัฐบาลซึ่งมีกระแสว่าพลเอกประวิตรกดดันให้พรรคภูมิใจไทยให้อยู่กับขั้ว 188 เสียงต่อไปเพื่อบีบให้พรรคเพื่อไทยต้องการเสียงจากพรรคพลังประชารัฐด้วยแต่แล้วพรรคภูมิใจไทยก็เดินหน้าเป็นพรรคแรกต่อการจับมือเพื่อไทยตั้งรัฐบาลจากคำแถลงของสองหัวหน้าพรรคเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาจากนั้นไม่กี่วันก็เป็นช่วงเดียวกับที่พรรคเพื่อไทยจับมือตั้งรัฐบาลกับอีก 6 พรรคการเมืองประกอบด้วยพรรคประชาชาติพรรคเสรีรวมไทยพรรคชาติพัฒนากล้าพรรคเพื่อไทยรวมพลังพรรคพลังสังคมใหม่และพรรคท้องถิ่นไทยแน่นอนว่าจังหวะก้าวทางการเมืองของพรรคภูมิใจไทยและพรรคการเมืองอื่นกำลังเดินในทิศทางเดียวกันตั้งแต่จังหวะประกาศไม่จับมือกับพรรคก้าวไกลการไม่สนับสนุนแก้ไขมาตรา 112 และไม่สนับสนุนการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแตกต่างจากพรรคพลังประชารัฐที่มีกระแสว่าพยายามเปิดดีลจัดตั้งรัฐบาลถึงแม้จะเป็นเสียงข้างน้อยแต่ก็สามารถเจรจาพิเศษให้สสพรรคอื่นมาร่วมรัฐบาลเพิ่มเสียงในภายหลังได้แต่ถึงนาทีนี้ต้องติดตามว่าสมการตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยจะมีพรรคพลังประชารัฐกับพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างไรเพราะยังมีเดิมพันต่อเสียงการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่มาจากกลุ่มสวดังนั้นหลังจากนี้ต้องโฟกัสไปที่การตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะท่าทีของสองลุงตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จะมีส่วนผลักดันพรรครวมไทยสร้างชาติให้ได้เข้าร่วมรัฐบาลได้สำเร็จหรือไม่ขณะที่พลเอกประวิตรจะเคลื่อนเกมทุกสรรพกำลังอย่างไรเพื่อก้าวไปสู่การเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ให้ได้เช่นกัน